ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ของดีที่นิวคาสเซิลมองข้าม ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ดอทฟุตบอล ลิเวอร์พูลเดินเกมไวทันที หลังนิวคาสเซิลพลาดโอกาสคว้าตัวฮูโก้เอกิติเก้กองหน้าตัวเก่งของแฟรงก์เฟิร์ตฤดูกาลล่าสุดของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถือว่ายอดเยี่ยม พวกเขาจบอันดับ สาม ในบุนเดสลีกาและตีตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแบบสง่างาม ซึ่งคนที่มีบทบาทสำคัญก็คือเอกิติเก้นี่แหละ กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี โชว์ฟอร์มได้สุดยอด ยิงไป ยี่สิบสอง ประตู แอสซิสต์อีก สิบสอง ครั้งจาก สี่สิบแปด นัด แถมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง สี่สิบสาม เกม ถือเป็นศูนย์หน้าที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกสูงมาก ด้วยผลงานแบบนี้ทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของหลายทีม หนึ่งในนั้นก็คือนิวคาสเซิลที่ยื่นข้อเสนอไปก่อน แต่ถูกปฏิเสธและไม่มีการติดต่อกลับอีกเลย ลิเวอร์พูลเห็นช่องทันที พวกเขาไม่รอช้า เข้าพูดคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตและตัวแทนของนักเตะทันที แถมยังดูมีทิศทางบวกด้วย ส่วนที่น่าสนใจคืออาร์เนอร์สล็อตกุนซือของลิเวอร์พูลกำลังผลักดันดีลนี้ พร้อมกับลุ้นคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคจากนิวคาสเซิลอีกคน เรียกได้ว่าต้องการทั้งคู่ไปพร้อมกัน ถ้าลิเวอร์พูลปิดดีลเอกิติเก้ได้สำเร็จเราอาจได้เห็นเกมรุกโฉมใหม่ของหงส์แดงในซีซั่นหน้าที่มีทั้งความเร็ว ความคม และความหลากหลายมากขึ้นแน่นอน